สำหรับใครที่ผ่าตัดต้อกระจกไปแล้ว หรือรู้จักคนที่ผ่าตัดต้อกระจกไปแล้ว แล้วมีอาการตามัวหลังผ่าตัดต้อกระจก วันนี้หมอมีคำตอบให้นะคะ ว่าอาจจะเป็นภาวะใดหรือโรคอะไรไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอพรรักษ์จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหิน ใครที่มีปัญหาตามัวหลังจากการผ่าตัดต้อกระจก โดยที่ตามัวนั้นไม่ได้ปวด ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ตาแดงนะคะ และตามัวเนี่ยเป็นหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป โดยที่อาการนั้นก็คือช่วงแรกเนี่ยจะมองเห็นดี แต่ต่อมาผ่านไป 6 เดือนหรือ 1 ปีหรือ 2 ปี ตามัวเพิ่มมากขึ้น ระดับการมองเห็นอาจจะเป็นแบบมัวจนอ่านตัวเลขไม่เห็นเลยก็ได้ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าภาวะที่พูดไปนั้นน่ะ มันเป็นอะไรได้บ้าง หมอขอแบ่งสาเหตุของอาการนี้ออกเป็น 2 อย่างง่ายๆนะคะ อย่างแรกคืออาการที่ไม่เกี่ยวกับการผ่าตัดต้อกระจกค่ะ อันที่ 2 อาการที่เกี่ยวกับการผ่าตัดต้อกระจก สำหรับ แบบแรกคือไม่เกี่ยวกับการผ่าตัดต้อกระจก ได้จากทุกสาเหตุเหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้ผ่าต้อกระจกเลยนะคะ อาการตามัวดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นมัวจากกระจกตา มัวจากจอประสาทตา ขั้วประสาทตา หรือจากช่องม่านตาที่ผิดปกติก็เป็นได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่มัวจากต้อกระจกแน่นอน เพราะต้อกระจกเนี่ยได้เปลี่ยนเลนส์ตาไปแล้ว ดังนั้นต้อกระจกจะไม่เป็นอีกแล้วนะคะ ตลอดชีวิต สำหรับ กรณีที่ 2 คือกรณีที่เกี่ยวกับการผ่าตัดต้อกระจก ถ้าอาการเนี่ยที่ชัดเจนแบบนี้นะคะ 1. มีอาการหลังผ่าต้อกระจกชัดดีมาก 2. อาการตามัวค่อยเป็นค่อยไป และ 3. อาการตามัวมักจะเป็นจากหลังการผ่าตัดได้ระยะเวลาหนึ่ง ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี 2 ปี หรือว่า 3 ปี ภาวะนี้อาจจะเป็นภาวะถุงหุ้มเลนส์ตาขุ่น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า PCO P ย่อมาจาก Posterior C ย่อมาจาก Capsular และ O ย่อมาจาก Opacification PCO Posterior Capsular Opacification Posterior แปลว่าข้างหลัง Capsule แปลว่าถุงหุ้มเลนนะคะ ถุงหุ้มเลนส่วนหลัง Opacification แปลว่าการขุ่น ถุงหุ้มเลนส่วนหลังมีการขุ่น หรือภาวะถุงหุ้มเลนขุ่นนั่นเองค่ะ ภาวะนี้นะคะเป็นภาวะที่พบบ่อยมากๆสำหรับการผ่าตัดต้อกระจก คนที่จะเป็นภาวะเนี้ยก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เกิดจากหลายปัจจัย มาดูปัจจัยเสี่ยงกันเลยค่ะ ว่าใครที่มีโอกาสจะเป็นตัว PCO บ้างค่ะ ปัจจัยเสี่ยงข้อแรกได้แก่ การผ่าตัดที่ซับซ้อนอย่างเช่นการผ่าตัดต้อกระจก แล้วก็ต้อหินไปครั้งเดียวกันพร้อมกัน ปัจจัยเสี่ยงที่ 2 การผ่าตัดในกลุ่มที่เป็นต้อกระจกแบบซับซ้อน เช่น ต้อกระจกที่เกิดจากอุบัติเหตุ ต้อกระจกที่สุก หรือข้อ 3 การผ่าตัดที่มีผลแทรกซ้อนค่ะ สำคัญนะคะ คือข้อที่ 4 อายุ ยิ่งผ่าตัดในอายุน้อย การที่จะเกิด PCO หรือถุงหุ้มเลนส์ขุ่นเนี่ย ก็จะมากกว่าผู้ใหญ่ ปัจจัยที่ 5 คือลักษณะของเลนส์ตาเทียมที่ใส่เข้าไป และสุดท้ายปัจจัยที่ 6 คือเทคนิคการผ่าตัดค่ะ มาดูกันที่สาเหตุนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ปกติแล้วเนี่ยเรานะคะผ่าตัดต้อกระจกจะเหลือสิ่งที่เรียกว่าถุงหุ้มเลนส์ไว้ แล้วเอาเลนส์ตาเทียมใส่เข้าไปในถุงหุ้มเลนส์แต่ในถุงหุ้มเลนส์นั้น มันจะมีเซลล์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ โดยที่ตาเปล่ามองไม่เห็น เรียกว่า epithelium cell ตัว epithelium cell นั้นมันสามารถที่จะเจริญเติบโตงอกไปโดยเฉพาะงอกไปที่ข้างหลัง ก็เกิดเป็นการขุ่นของถุงหุ้มเลนส์ขึ้นมานะคะ การงอกของตัว epithelium cell นั้นเนี่ยมันสามารถที่จะงอกได้หลายแบบ ได้หลายรูปแบบ ถามว่าพบบ่อยแค่ไหน จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็หลากหลายมาก อาจจะพบได้ประมาณ 2% ของคนที่ผ่าตัดต้อกระจกทั้งหมดนะคะ สำหรับในเด็กพบมากถึง 30-50% แต่ว่าในเด็กจะมีเทคนิคการผ่าตัดที่ป้องกันไม่ให้เกิดการเกิด PCO ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคที่พบบ่อยมากๆนะคะ การรักษาเนี่ยก็ง่ายมากเช่นกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเกิด PCO หลังผ่าตัดไปแล้ว 6 เดือน เราจะรักษาโดยการยิงเลเซอร์ที่เรียกว่า Nd:YAG ค่ะ ขั้นตอนการยิงเลเซอร์นะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็ขยายม่านตาเพื่อให้เห็นตัว PCO เนี่ยได้ชัดเจน ยิงเลเซอร์เรียกว่า Nd:YAG ยิงประมาณ 5 นาทีถุงหุ้มเลนส์นั้นก็จะขาดแล้วนะคะ นี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล สามารถยิงเลเซอร์เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย ใครที่มีภาวะตามัวหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกไปแล้ว อาจจะเป็นภาวะ PCO ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นภาวะที่พบบ่อยและรักษาได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักด้วยนะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ